นิ่งกริบเลยนะฮะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้ผมก็มาที่สนาม ไม่ใช่แถวบ้านเราแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวกับ เจ้าตัว เฮลิคอปเตอร์นะครับเป็นกล่อง H1 Box นะครับ โดยผมจะให้พี่คนเนี้ยเป็นคนบินนะฮะแกเล่นแต่เครื่องบินปีกนะ แกไม่ได้เล่นฮอเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ ง่ายๆพี่ง่ายๆก็คือว่าอ่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่ canopy ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเอา canopy ให้เขาก่อน อ่ะ โอเค เปิดวิทยุนะครับนี่เลย มือใหม่จริงๆนะคนนี้ สับนี้ขึ้นไปให้ เสร็จแล้วนะครับเสียบแบตนะครับ เสียบแบต เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนักบินบ้านๆนะครับท่านมหาเศรษฐี <laughs> ท่านมหาเศรษฐี เป็นคนบินนะฮะ เดี๋ยวเรามาเป็นขึ้นไฟน้ำเงินไฟน้ำเงินแล้วนะครับ ไฟน้ำเงินแล้วเราสับตัวนี้มาตรงกลาง ไม่ใช่ สับตัวนี้ สับมาตรงกลางเสร็จแล้วระหว่างที่สับก็รบกวนพี่ใส่ canopy เลย ถ้าตกมาผมรับผิดชอบเองพี่ไม่ต้องห่วงผมพูดในนี้ละ ผมไม่เคยใส่เลยอันนี้ ใส่ให้ตรงรูตรงแง่งนี้ นี่เองพี่ไม่ยากเลยเนี่ยตรงรู กดมาหน่อย ตอนนี้มันยังไฟสี ไฟสีเขียวแล้วนะครับไฟสีเขียวแล้วเดี๋ยว เราเริ่มบินกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆได้บินกันเลย เสร็จแล้ว เราก็แหกสติ๊กเดี๋ยวเอาฮอไปไกลๆก่อนดีกว่า ตอนนี้มันอยู่ใกล้ตัวเรา แหกสติ๊กเลย แหกสติ๊กเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้น ต้องแหกก่อนแหกให้มันกระพริบก่อน แหก กระพริบยังกระพริบแล้วสับขึ้นเลย เดี๋ยวค่อยๆเร่งขึ้นนะ เดี๋ยวรอให้รอบมันได้กันแป๊บนึง เร่งค่อยๆเร่งขึ้นค่อยๆเร่งขึ้น ค่อยๆเร่งขึ้น ผ่อนลงมาหน่อยผ่อนลงมาหน่อย สูงไปผ่อนลงมาหน่อย ผ่อนลงมาหน่อยผ่อนคันเร่งลงมาหน่อยให้มันพอดีพอดี นี่นะครับ พอดีโอเคปล่อยรีโมทปล่อยรีโมทโชว์หน่อย นี่ครับนี่ครับนี่ปล่อยรีโมทเลยนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้คือเราสามารถที่จะโยกเดินหน้าถอยหลังอะไรได้หมดนะฮะ อันนี้เป็นมือใหม่ เดินหน้าถอยหลังลองโยกดูหมุนหางง่ายไหม ง่ายไหมคุณเศรษฐี
ง่ายครับ
<laughs>
ดูเหมือนลำมันเอียงมาเงี้ย
อ๋อมันเป็นปกติของมันอยู่แล้วพอเวลามันขึ้นหางมันจะกัน เดี๋ยวถอยหลังลงมานิดนึง ถอยหลังมานิดนึงถอยหลังมานิดนึง ปล่อย นิ่งกริบเลยนะฮะ โอเคตอนนี้เราจะให้มันบินเป็นวงกลมเลข8
ต้องยกตัวขึ้นไหม
สับตัวนี้สับเลย มาครึ่งหนึ่งสับมาครึ่งหนึ่ง เป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวมันบินเป็นอัตโนมัติเองนะฮะ เป็นไง เป็นไงพี่เป็นไง นี่คือบินเป็นวงกลมนะครับ นี่บินเป็นวงกลม เราลองสับเข้ามาอีกทีหนึ่ง เป็นเลข8มันจะบินเป็นเลข8สับเลยปึ๊บบินเป็นเลข8นะครับ มันจะเลข8มาหาเราปะวะ <laughs> มันไม่รู้มันเลข8ไปทางไหนเอาเลข8ไปทางนู้นนะครับโอเคได้อยู่ มันเลข8ไปทางนู้นอ๋อใช่ใช่ อ่า เนี่ยดูครับดูบินนี่ฮะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะบิน <laughs> ฮะ
ดูเล่นเอง
เหมือนดูมันเล่นนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวรอให้มันไปทางนู้นก่อนเดี๋ยวเราสับคืนให้มันอยู่กับที่นะฮะ โอเคอ้าวสวิตช์ซ้ายสับคืนไปให้หมด อยู่กับที่นะครับ Return Home เอาตัวนี้ลงมาให้สุด โอเคเดี๋ยวดูมันลงจอดเองนะครับ
อันนี้ return นี่ดีดตัวขึ้นไปประมาณกี่
ก็ประมาณน่าจะ 2-3 เมตรได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะลงจอดเองนะครับ เนี่ยครับ
แล้วก็
มาแล้วมาครับมาแล้ว
หัวพอดีเลย
อยู่บนหัวพอดีเลยนะฮะ ลงจอดเองเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้บินเลยนะ ให้ นักบินเล่นเครื่องบินปีกมาบินให้ดูเลยนะครับ จะได้รู้นะครับว่ามัน เล่นง่ายสักแค่ไหนนะฮะ นะครับ เดี๋ยวลงจอดเองครับ ลงจอดเอง ลงจอดแล้วมันก็ตัดรอบมันเอง โอเค <laughs> ง่ายปะ ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรก็คือเราปล่อยวิทยุถอด
ถอดแบตได้เลย
วางวิทยุได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอา ถอดแบตได้เลยครับถอดแบตเลยครับ ดึง canopy ออกถอดแบตได้เลยหอเขาเราบินนะฮะ
ของเรา
หอเขาเราบิน
ตกมา
ตกมาผมจ่ายเองฮะ
ของค่ายรับผิดชอบเอง
ถ้าตกมาผมจ่ายเอง โอเค ปิดวิทยุได้เลย เล่นแค่นี้เองไม่ยากเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูชุดไฟกันเลยนะฮะ Speed Hobby Wing 60 แอมป์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ servo นะครับนี่มีประกันด้วยนะครับ มีประกันด้วย servo ของ KST 215 นะครับ KST 215 กันหาง KST 565 นะครับ เนี่ยครับ ชุดไฟเทพๆเลยนะฮะ Receive Radio Link นะฮะ อยู่นี่นะครับ ก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับสำหรับลำนี้กับ X360 นะครับ กล่อง GPS นะครับ โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ